โอเค ก็ขอสวัสดีเหล่าสาวกทั้งหลายนะ วันนี้เราก็มาอยู่ในเกม Minecraft Pixelmon part ที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้ และตอนนี้ก็เป็นตอนพิเศษนะฮะ ก็คือเราก็จะมาสรุปว่าตอนที่ไม่ได้อัดวิดีโอเนี่ย เราไปเจออะไรมาบ้าง โอเค งั้นไปเริ่มกันเลย โอเค เริ่มแรกเนี่ย เราก็มาเจอกับร่างแรกของกาเบียสนะฮะ แล้วเราก็จับมา แล้วก็วิวัฒนาการเป็นกาไบต์แล้วก็กลายเป็นกาเบียสนะฮะ หลังจากนั้นเราก็ได้เดินทางเก็บเลเวลมาเรื่อยๆ และได้พบกับเดนของกิราติน่า และก็ได้เข้าสู้
แล้วก็หมดสภาพ
หลังจากนั้นเราก็ได้เดินทางมาเรื่อยๆ และได้เจอกับฐานทัพลับของแก๊งกาแล็กติก พอสำรวจภูเขาเสร็จเราก็ได้มาสำรวจทะเลทราย และได้พบกับวัด หรือ temple ทะเลทรายนั่นเอง พอเก็บเลเวลมาได้เรื่อยๆแล้ว ตอนนี้ฟอร่าแคทก็ได้วิวัฒนาการ หลังจากวิวัฒนาการเสร็จก็หันหลังไปและพบกับกาดอนตัวเบลเลอร์ พอขึ้นเขาไปก็เจอกับเลควาซ่า แต่ไม่สามารถต่อสู้ได้เนื่องจากว่าราโต้นี้ไม่มีโปเกมอนบินเลย และท้ายที่สุดนี้ก็ได้เข้าต่อสู้กับวิกตินี่ และเอาชนะมาได้โดยที่จับไม่ติดแล้ววิกตินี่ก็ชนจนตุย กดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับราโต้ด้วยเนอะ